คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศก็ได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติดตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ Youtube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบท ที่มาปะท่านผู้ฟังทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับ รายการเรา เอ่อโดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ก็คือผมเอาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับการใช้ชีวิตในชนบทเป็นเจ้าไร่เจ้าสวนนะครับ ก็ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาด ไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อเดี๋ยวนี้ใน กรุงเทพนะฮะมีหลายที่ระบาดนะครับ แล้วก็มันก็ยังไม่หยุดยั้งยังขยายวงไปเรื่อยๆแล้วก็สำหรับเชียงใหม่นี่ รู้สึกว่าจะปลอดมาสักประมาณสองเดือนสามเดือนละนะครับ ก็ ถ้าจีจะแตะบางทีอาจจะได้เล่นน้ำปีใหม่กันอยู่นะครับ แต่ถ้าตัง เชื้อลูกทางกรุงเทพมานี่ก็อาจจะ เอ่อ ทางกรุงเทพนี่น่าน่าจะงดเรียบร้อยละที่สำคัญเพราะว่าเมื่อสี่ห้าวันก่อนนี่ระบาดใน แถบบางแคนี่ระบาดออกมาหนักเลย ก็ เอ่อมัน โรคนี้มันก็ลำบากนะครับ เอ่อ วัคซีนออกมานี่ก็ เอ่อยังผลออกมานี่ก็ยังบอกให้ อะละสักเท่าใด เอ่อก็ มีหลายอย่างนะฮะซึ่งยัง เอ่อตอนแรกก็รู้สึกว่าจะเข้าท่าถ้าได้วัคซีนวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วต่อไป เอ่อโลกเราก็คงจะสู่ ปกติได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง มัน ยังมีอย่างหลายอย่างซึ่งมันยังแบบให้ ดีสักเท่าไหร่นะแต่จะได้ก็ตามนี่นะก็ มันก็มีข่าวที่ค่อนข้างดีนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการเอาสมุนไพร มาใช้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมุนไพรที่หาได้ไปยาก แล้วก็ใช้เป็นอาหารบริโภคกัน ประจำวันกันอยู่แล้วนะครับอย่างหัวละแอนกาขมิ้นกา ผักขาวตองกา หมู รู้สึกจะ ยังตำรับของ ทางลาดกระบังนะฮะ ซึ่งก็จะมี หัวละแอน มีขมิ้น ขมิ้นตั้งกับว่าขมิ้นชันนะฮะ แล้วก็มี ไอ้ ผักขาวตองนะแล้วก็มีเห็ดถั่งเช่า สีทองนะครับแล้วก็มี กูกูแฟนจากยีสต์นะครับ อันนี้เป็นตำรับที่เพิ่งจดชื่อว่าแอนทาเวียนะฮะอันนั้นก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการยับยั้ง ไวรัส โควิด สิบเก้า ได้นะฮะแล้วก็ ทางมหิดลก็พูดถึงว่าการใช้หัวละแอน มาใช้ ในเรื่อง เป็น ตัวยับยั้งโควิด สิบเก้า นะฮะ ก็ สองที่นี้ก็พูดถึงการใช้หัวละแอนนะครับ ทาง ทางมหิดลนะครับซึ่งก็บอกว่าหัวละแอนเนี่ยมีผล จากที่เป็นไปคัดกรองมาจาก สมุนไพรไทยซึ่งร้อยสองชนิดนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดดีที่สุดนะฮะแล้วก็ทาง กลุ่ม แพทย์แผนไทยนะฮะ ก็ได้พูดถึง ว่ามีคนไข้จำนวนหนึ่งนะฮะ ได้ใช้ฟ้าทลายโจรนะครับ รักษาก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างลักษณะนั้น ก็ช่วงที่วัคซีนยัง บอกให้แน่ใจกันสักใดเชื่อนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องอย่างนี้ก็ มีสมุนไพรตรงนี้ก็ก็ไปยากนะฮะ ราคาแบบแบบแบบแพงสักใดโดยนะครับก็น่าจะมีไว้ใจก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ครับในเรื่องตอนนี้นะครับในส่วนของ ศูนย์พัฒนาวิจัยและเทคโนโลยีเพื่อชนบทเรานะครับ เราก็ พยายามที่จะ ก็ไปทำการเกษตรในลักษณะเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่ง ก็ มันเป็นแนวทางที่น่าจะเข้าท่านะฮะเพราะว่า มันจะเป็นการพึ่งพาตัวเก่าได้มากขึ้นนะแล้วก็เรื่องมันนี้เขาก็พูดกันมาว่ากันเป็น น่าจะสาวกว่าปีนะฮะที่เราทำรายการ วิทยุมกมานะครับ ก็ว่ากันตั้งแต่เก้าๆที่จะให้เราอู้ถึงกันนะครับ ตัวเด่นๆนะที่เราเคยเอามาอู้กัน แรกๆนะฮะมันก็น่าจะเป็น กลุ่มของเชื้อแบคทีเรีย กลุ่มหนึ่งนะที่เรามาใช้ ในเรื่อง การ ทั้งควบคุม ศัตรูพืชนะ ที่เราปลูกนะฮะ เพราะว่าจะเป็นโรคเพราะว่าจะเป็นแมลงอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะมีเชื้อในกลุ่มของเชื้อแบคทีเรีย ในกลุ่มบาซิลลัสนะครับ ตัวแรกที่เรามาพูดถึงแรกๆเนี่ยจะเป็นตัว บี เอส วัน นะครับ บี เอส วัน นั่นมันก็จะเป็นกลุ่มของเชื้อบาซิลลัสซับติลิส บาซิลลัสไลเคนบิฟอริส มาบาซิลลัสฟูติดา บาซิลลัส มันมีมันมีอยู่สี่ห้าตัวนะในกลุ่มนั้น ว่าเราใช้ชื่อว่า บี เอส วัน นะครับ ก็ตัวนั้นเราเคยทำหัวเจื้อ นะแจกจ่ายกันไปใจกัน นะมีคนที่ทำสวนส้มสวนมะนาวนะครับเอาไปใช้ ในเรื่องของการควบคุม โรคในสวนส้มในสวนมะนาวได้นะครับ แล้วก็ในส่วน ไผ่ที่ปลูก มันอลูกา ปลูก บะเขือส้มกา ปลูกหมูพริกหมูบะเขืออย่างนี้นะครับ หมูมันอลูหมูนี้นะมันเป็นหมูพืชตระกูล กลุ่มของบะเขือส้มเนี่ยนะฮะเป็นไนเชดแฟมิลี่นะ ก็ กลุ่มนี้ ปกติมันจะมี เชื้อที่เนี่ย ที่มัน สาเหตุเป็นโรคใบใบใบไหม้นะ มันก็จะมีเชื้อหมู ไฟทอปธอร่าพ้องนะครับ มีเชื้อหมู เอ่อเนี่ยหมูเลดไบอ่ะนะที่เขาว่าเลดไบไฟแห้งนะไฟแห้งไฟไหม้อย่างนี้นะ ก็ไอ้ บี เอส วัน นะฮะมันก็ใช้ได้เจ็ดเดียนะครับ เขาก็เคยแจกกันมาใช้แล้วมีหลายคนก็เอาไป ขยายต่ออะไรอย่างกันนะฮะ ก็ใช้งานได้เจ็ดดีนะรวมทั้งเดี๋ยวนี้เข้าใจว่า มู ไอ้บะลำไยที่กำลังเริ่มติดหน่วยนะครับ แต่ว่าบะลำไยที่ ติดหน่วยแล้วเนี่ยที่ ติด เป็น เป็นโรคลมอะไรอย่างอย่างนี้นะครับ ยาอย่างตัวอื่นเอาไปอยู่นะฮะก็ บี เอส วัน ได้ ได้เอาอยู่นะครับ เชื้อ หมูนี้ ก็ พอดีเรามัวไปทำเหตุทางเช่า ไป ช่วงปีห้าปีนี้เลยละเลยเลยมาได้สนใจ ที่จะมา ทำอะไรอย่างหมูนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ก็ปรากฏว่า พี่น้องเจ้าให้เจ้าสวนหลายคนนะครับ ที่เคยมาเอาเชื้อ บี เอส วัน ที่ศูนย์ตรงนี้ไปใช้นะครับ บางคนก็ ใช้ไป ก็เก็บเชื้อคนเดียวก็ อันนั้น ก็ประทานถึงกันละนะครับ แต่ว่าก็จะมี เห็นหลายๆรายซึ่งเคยใช้เรียบร้อยแล้วก็มาได้เก็บไว้นะครับ พอจะใช้มา ก็จะล่มมาหากันอย่างกรรมอย่างนี้นะ กุเตื้อนะศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบทมาบอก จะตั้งอยู่ที่ บิ๊กซีดอนจันทร์นะครับ อยู่ในกองหน้าบิ๊กซีดอนจันทร์ ซึ่ง ตอนนี้นะฮะ เขาก็ ไอ้ตั้งห้างตอนนี้มันกลายเป็น ที่ ขนส่งของเคอรี่ไปนะและแต่ว่าตอนนี้เราก็เปิดร้านอยู่ตรงข้ามนะครับ อ่าอ่าจะอยู่บริเวณที่เก่าเนี่ยนะฮะที่เก่าที่หน้าบิ๊กซีเนี่ยนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงตรงกันข้ามนั้นเอาใจชื่อว่า ด็อกเตอร์ธัญญานะเพราะว่าตอนหลังนี่มาทำถั่งเช่ากันเลยเป็นถั่งเช่าด็อกเตอร์ธัญญา เอ่อก็ใช้ไม่ได้เชื้อ บี เอส นะครับ จะแว่มาเอาก็มาเอาได้นะครับตอนนี้เราก็ ทำเหมือนคุกเกลือที่เคยทำนะครับจะแจกกันไปนะครับ ใครได้ก็แว่มาเอากันแล้วกันนะครับ แล้วก็เห็นส่วนหนึ่งนะฮะ ที่ตัวที่เราเคยเอามาเผยแพร่กันและเราเคยมาแจกกันนะครับ มันก็จะมีบัวหิมะนะครับ ซึ่งบัวหิมะนั้นหลักๆเราก็จะมีเชื้อหมู่ในกลุ่มของ หมู่ยีสต์โดยหมู่ลาโดย หมู่ แบคทีเรียโดยอยู่ด้วยกันสักประมาณสาวกว่าชนิด แล้วก็ หมู่กลุ่มเชื้อหมู่นี้นะครับ มันสามารถที่จะมาใช้กับพืชผลได้นะครับ ก็ ง่ายๆนะฮะคือ ปกติแล้วเนี่ยนะกลไกป้องกันตัวของต้นไม้เนี่ยมันจะมีสองระดับมีสองระดับ ระดับแรกนะครับ เมื่อมันได้รับอย่างสักอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่ง มันอาจจะคล้ายๆกับมันได้รับเชื้อโรคแต่ว่า โดนแมลงเข้าไปโจมตีอย่างนี้นะ มันก็จะมีการสร้างกลุ่มของสารที่ซึ่งเรียกว่าไฟโตอเล็กซิน ขึ้นมา ควบคุม นะขึ้นมาอาจจะมีการสร้างสาร ในกลุ่มของ หมู่ไกไกโคไซด์นะไกโคไซด์อาจจะเป็น หมู่อย่างหมู่ ไอ ซาโปนินไกโคไซด์กาหมู่ไซยโน เจนิกไกโคไซด์กาอย่างนี้นะในกลุ่มในกลุ่มนี้ออกมาเพื่อที่จะขับไล่อย่างนี้นะขับไล่แต่ว่าป้องกันแบบ แมลงที่กำลังเข้าไป วุ่นวายกับมันคือเข้าไปสัมผัสกับมันนะครับอาจจะสัมผัสใบสัมผัสต้นสัมผัสรากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้นไม้มันจะมีกลไกป้องกันตัวของมันเองมันก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะยับยั้งนะครับ ปกติแล้วนี่นะครับ อย่างหมู่เชื้อที่อยู่ใน บัวหิมะนะครับ บัวหิมะนี่มันเป็นเป็นนมนะที่เราเอาเชื้อเข้าไปเพาะเลี้ยง เขาก็จะมีกลุ่มของเชื้อมันเนี้ยอยู่ในอยู่อยู่อยู่ในนมนะครับมันจะมีเชื้อหมูแลคโตบาซิลลัสส้มนะมี เชื้อหมูยีสต์ส้มนะมี เชื้อหมูเชื้อราบางตัวนะแต่ว่ากลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่ประกอบให้เกิดโรคนะครับ แต่ว่าต้นไม้นี่มันบอกให้ห้ามรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะก่อโรคแล้วว่าก่อโรคนะครับเวลามันได้รับการสัมผัสเนี่ยนะมันก็จะสร้างสารไฟโตเลคตินขึ้นมาเพื่อที่จะยับยั้งนะครับเพื่อป้องกันตัวเก่ามันเนี่ยนะครับ มันคล้ายๆกับภูมิคุ้มกันร่างกายอะไรอย่างนี้ในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ พอนะครับ อพอดีนะกลไก ซึ่งในธรรมชาติเนี่ย เมื่อซึ่งสร้างไว้ที่ต้นไม้อยู่สองระดับระดับที่สองนะฮะในกรณีที่ว่ามันท่าทีว่ามันจะสู้กันได้นะครับ มันก็จะต้องหนีนะฮะ ต้นไม้มันอยู่กับที่นะฮะมันแบบเหมือนคนแบบเหมือนสัตว์จริงอย่างที่มันล่นได้นะครับ เอ่อเวลาพบอย่างคนว่ามันตีขึ้นแบบแบบแป๊ะอย่างเนี้ยมันก็ต้องล่นนี่นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นต้นไม้มันอยู่กับที่มันไปไหนมาได้นะครับ มันก็จะมี กลไกที่จะเพ่ง เพ่งเจริญเติบโตไวขึ้นนะครับ ฟัง ออกดอกฟังแสงเม็ดเพื่อที่จะให้ มันมันหลุด พ้นจากการโจมตีของศัตรูนะครับมันก็สร้างสร้างลูกสร้างหลานคือสร้างเม็ดขึ้นมาที่มันหล่นต้นต้นมันไปต้นมันอาจจะโดนทำลายโดนอย่างมันก็จะทิ้งหมู่ลูกหมู่หลานอะไรอย่างมันอยู่ต่ออะไรอย่างนี้ลักษณะนั้นเพราะว่า อันนี้เป็นธรรมชาตินะธรรมชาติมันสร้างมาอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น บัวหิมะอีกตัวหนึ่งนะที่เราเอามาใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับ แล้วก็เชื้อนี่ผมจะพอเอามาแจกที่สถานีวิทยุมกนี่ ในปีใหม่ห้องนะในเทศกาล พิเศษอย่างห้องก็เอามาแจกกันนะ สมัยก่อนก็ตังคุณหน่อยคุณอรพินช่วยแจกนะช่วงหลังนี่ก็ตังคุณแสงเทียนก็ช่วยแจกให้โตยอย่างลักษณะนั้นนะ แล้วก็ หลายคนก็จะไปเอาที่ศูนย์เรานะที่อยู่ นะที่หน้าบิ๊กซีดอนจันทร์นะครับ ก็ที่เก่านะฮะใครที่เคยมาก็ ใครที่ เคยใจแล้วนะครับแล้วก็พอดี เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ตอนนี้ปิ๊กมาเนี่ยเกษตรใหม่กันก็ถ้าใครได้ก็แวะมาเอากันแล้วกันนะครับที่เก่าเนี่ยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเห็นตัวหนึ่งนะตอนนี้ก็ อยู่ ว่างๆโควิดนะครับ ก็เลยแปลงอย่างที่ของเก่านะเลย ขุดคุยขึ้นมา ทำใหม่นะครับ แล้วก็ เขาเราก็มีหลายรายการ หลายรายการนะที่เขาเคยทำแจกกันไปนะฮะ อันแรกก็คือ บี เอส นะ บี เอส วัน นะครับ บี เอส วัน มันจะพิเศษกว่าไอ้หมู่ บี เอส ทั่วไปซะที่ว่า เฮานอกเหนือจากจะมีไอ้เชื้อบาซิลลัสซับทิลิสแล้วนะฮะเฮาก็จะมีเชื้อ ตัวอื่นตัวนะฮะเชื้อไอ้บาซิลลัส ไลเคนนิฟอริส ไอ้บาซิลลัสไลเอ่อไอ้ปูทิด้านะ บาซิลลัสไอ้อย่างเนี้ยมีมีอยู่ห้าหกตัวนะฮะ ซึ่ง หลักๆละหลักการนั้นเนี่ยขึ้นเพราะว่า elicitor นะเป็นเป็น elicitor นะครับ อันนี้เราก็มาลื้อกันใหม่กรรมก็ได้นะครับเพราะว่าใช้ประโยชน์ได้ ครอบจักรวาลเนี่ยนะใช้ใช้ได้เลยนะคือถ้าเรามาทำหมู่นี้ขึ้นมาใช้คนเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการตื้นตาตัวเก่า นักขึ้นแล้วก็เป็นเกษตรในแนวของเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่ง อย่างตัวอย่างเขาแฝงคนเดียวได้นี่มันก็ตุ้มไปได้นักนะครับมันต้องไปซื้อไปหา นะครับ อาจจะซื้อวัตถุดิบเบื้องต้นอย่างบัวหิมะเนี่ยก็ไปซื้อนม มาทำอย่างในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมี ไอ การ ที่เราเคยอบรมเคย อย่างกันมานะครับก็จะมีทั้งมีการเพาะเลี้ยงสาหร่ายการ มี อย่างว่ามีเงินหมู ทำไอเอาเปลือกกุ้งคำว่ากระดองปูอย่างเนี้ยนะมาทำไคโตซานใช้เป็น elicitor ใช้ในพืชผล อย่างในลักษณะนั้นนะต่อไปเราก็จะอู้กันไปนะ ตัวที่สำคัญตัวที่เราเคยทำกัน แล้วใช้กันแพร่หลายตัวก็จะเป็น หมู่ไกลโคไซด์นะไกลโคไซด์โดยเบื้องต้นที่ อาศัย จากหนังสือนะจากหนังสือตำราพฤกษธาตุ นะพฤกษธาตุของ ของอาจารย์ที่คณะศึกษานะครับ ซึ่งธรรมดานะ ไอ้หนังสือเล่มนั้นก็จะพูดถึงการเอาสมุนไพรต่างๆมาใช้เป็นยานะครับ แต่ว่าการเราเนี่ย เราพยายามดู ไอ้หลักการจากนั้นนะเอามาใช้ในพืชนะมันก็ใช้ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัน ในไอ้พฤกษธาตุไกลโคไซด์อย่างนี้นะครับ ในกลุ่มไกลโคไซด์นี่มันมีทั้งหมดสิบกว่าตัวนะครับ แต่ว่ามันมีตัวเด่นๆ สี่ห้า ตัวที่เราเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับฉะนั้นเราก็จะมาอู้ถึง เวลาวันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับการก็ก็แก้ๆแล้วนะครับ จะได้จะได้นะครับ ก็ติดตามกันก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ